คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของโรคอ้วนนั้นถือว่าเป็นปัญหาหลักที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าล่าสุดค่ะกรมอนามัยเขามีการสำรวจสถิติและพบว่าผู้หญิงไทยเนี่ยอ้วนลงพุงเยอะมากถึงร้อยละ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยอื้อหือฟังแล้วน่ากลัวใช่ไหมนะคะ เพราะว่าเกิดจากพฤติกรรมในการบริโภคอาหารที่ผิด แล้วก็ขาดการออกกำลังกายนั่นเอง ฟังดูแล้วก็แอบหวั่นๆค่ะ เพราะว่าขวัญเองเนี่ยก็อายุเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่ว่าวันนี้ค่ะมีเคล็ดลับพิเศษนะคะ จากดารานักแสดงสาวสวยแถวหน้าของเมืองไทย คุณแหม่มจินตหราสุขภัทรนั่นเองที่จะมาบอกเล่าเคล็ดลับในการทำยังไงถึงจะมีรูปร่างเพรียวกระชับเห็นผลเร็ว ปลอดภัยและที่สำคัญใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราดีกว่า พี่แหม่มจินตหราสุขภัทรค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องขวัญสวัสดีค่ะ
พี่แหม่ม
ค่ะ
จะบอกว่าตอนนั้นติดตามรายการพี่แหม่มอันนี้พูดจริงๆนะพี่แหม่มอย่าโกรธนะ
<laughs> ค่ะ
สังเกตพี่แหม่มอวบอะแล้วทำไมตอนนี้พี่แหม่มตัวเล็กกว่าขวัญอีกอะคะ
<laughs> ก็ถึงช่วงนั้นอาจจะมีบางช่วงนะคะที่ที่พี่แหม่มตัวใหญ่ๆที่อาจจะคุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยจากการดูละครแล้วเห็นตัวใหญ่มากๆจะมีอ่ยู่ช่วงหนึ่งค่ะน้ำหนักตัวขึ้นมาถึงเจ็ดสิบกิโลเลย
เออ ใช โอ้โห
ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นนี่ประสบปัญหาคือย้อนไปประมาณสักสองปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าพี่แหม่มเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนี่ยขายังใส่เหล็กอยู่เลยค่ะ
อืม
เออแล้วก็น้ำหนักตัวขึ้นมาเพราะออกกำลังกายไม่ได้เลยเพราะว่าต้องใช้ไม้ค้ำยันเดินอะไรก็ไม่ถนัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องทานอาหารตามเวลาเพราะต้องต้องทานยาตามเวลาอะไรเงี้ยค่ะช่วงนั้นน้ำหนักขึ้นมาถึงเจ็ดสิบกิโลเจ็ดสิบกิโลก็ตายแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเกิดพอพอหลังจากที่พอพอพอเริ่มเดินได้ก็ต้องไปกลับไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่น้ำหนักตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ขึ้นมาเยอะมาก
ถามจริงๆ ตอนนั้นมีปัญหากับการทำงานไหมคะ การที่เราน้ำหนักตัวถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัมแบบนั้นเนี่ย
มีสิคะ <laughs> เสื้อผ้าก็ลำบากชุดที่เขาเตรียมไว้ก็ก็คับก็ใส่ไม่ได้เนี่ยจากจากจากน้ำหนักตัวซึ่งซึ่งก่อนนั้นนะแบบอยู่ประมาณที่ห้าสิบกว่ากิโลห้าสิบหก
อ๋อ ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดใช่ไหมคะแล้วก็พอมันขึ้นมาทีเป็น
โอ้โห
หลายสิบกว่ากิโลนี่มันมันเห็นผล
สิบสิบสาม สิบสี่เลยนะ
สิบสี่กิโลค่ะ
โห
มันเป็นปัญหาใหญ่มากอะไรเงี้ยก็แล้ว
ค่ะ
ออกทีวีก็จะตัวใหญ่อะไรเงี้ยใช่ไหมคะพอเริ่มจะจะกลับไปทำงานอะไรเงี้ยต้องต้องต้องลดน้ำหนักละอย่างเร่งด่วนเลยก็เผอิญไปรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่งชื่อคุณหมอจีรวัฒน์จันชนกิจคุณหมอเนี่ยจะเป็นผู้ออกแบบในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลดน้ำหนักอยู่แล้วเพราะคุณหมอเนี่ยจะจ่ายจ่ายพวกพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ให้กับคนไข้คุณหมอที่เป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะที่ที่แบบต้องการลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยเอามาให้พี่แหม่มทานดู
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
นะคะก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะซึ่งคุณหมอเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดหลายคนก็เห็นผลนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ปลอดภัยด้วยพี่แหม่มก็นำมาทานเดือนแรกพี่แหม่มลงไปเจ็ดกิโล
ืม อืม ค่ะ เจ็ดกิโล
ดีใจมากเลยน้ำหนักลง
<laughs> พูดถึง อัน อันนี้พูดจริงๆนะ ผู้หญิงเรายิ่งอายุเยอะยิ่งลดน้ำหนักยากนะ
ค่ะ ใช่
แล้วเดือนแรกเจ็ดกิโลนี่ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ happy มากเลยบอกคุณหมอค่ะขอทานต่อเนื่องก็เลยขอทานต่อเนื่องมาอีกจนถึงทานไปสามเดือนลงไปสิบสี่กิโลกลับมาเท่าเดิมคือห้าสิบหกกิโลก็
ค่ะ ค่ะ อ่า
happy เลย
ปัจจุบันนี้เท่าไหร่คะ
แต่ห้าสิบหกกิโลค่ะ
ห้าสิบหก
ก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่พี่แหม่มก็จะพยายามควบคุมให้ได้เพราะว่าอายุอายุประมาณพี่แหม่มเนี่ย
อืม
จะจะห้าสิบแล้ว ถือว่าน้ำหนักขนาดนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวเอง
โอ้โห เด้งเลยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่เพียงพอแล้วคือบอกว่าวันนี้นะพอบอกว่าเจอพี่แหม่มปุ๊บโอ้โหน้องขวัญน้องขวัญต้องใช้เคล็ดลับพี่แหม่มบ้างแล้วแหละ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
ถามนิดนึงในเรื่องของกลไกของไอ้เจ้าตัวอาหารเสริมตัวนี้ค่ะมันมีกลไกการทำงานแตกต่างจากอาหารเสริมตัวอื่นในท้องตลาดยังไงคะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือคุณหมอบอกว่ากลไก กลไกที่มีอยู่เนี่ยนะคะ ใน ใน ในผลิตภัณฑ์นี้คือ Caloblock Plus เนี่ยนะคะ ชื่อคาราบอก
อืม
Plus เนี่ยมี แปด กลไกที่ช่วยทำให้น้ำหนักลดลงได้
ค่ะ
เออ อยากจะนำเสนอมากๆเลย เพราะว่าอยากจะให้ความรู้นะคะกับคนที่
อืม
ที่ ที่รับประทาน กลไกแรกเลยจะเป็นกลไกซึ่งไม่มีในผลิตภัณฑ์อื่นแน่นอน
ค่ะ เหรอ
นะคะ เป็นกลไกซึ่งเป็นการควบคุมการหลั่งสารเครียดในสมองของเรา
เอ้ยมันเกี่ยวกันยังไงคะความเครียด
น้องขวัญคะความเครียดบางทีคนเราเครียดหรือมีปัญหาชีวิตหรืออะไรต่างๆบางทีก็จะออกเขาเรียกว่าต้องไปหาอะไรทานจุบจิบจุบจิบแล้วก็น้ำหนักขึ้น
อ๋ออ๋อ เครียดแล้วกินช็อกโก่แลตอาหาร่หวานๆให้มันหายเครียด
ใช ใช ค่ะ อยากอะไรหวานๆใช่ไหมคะ เพราะว่าต้องการที่จะแบบระบายความเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็จะไปหันไปหาทางออกที่ผิดๆกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยร่างกายของเรามันจะหลั่งสารออกมาจะทำให้เรารู้สึกอยากจะทานอะไรหวานๆนะคะ ในระ ในระหว่าง ในระหว่างวันอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อ
แล้วก็
ืม
ทานอาหารก็ไม่รู้จักอิ่มสักทีอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาคุณหมอก็เลยเอากลไกเนี้ยมาเพื่อเป็นการแก้ไขนะคะ ทำให้เป็นการควบคุมความหิวของเราได้ ก็ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
มีไทโรซีน แอลไทโรนีนเนี่ยนะคะสองตัวนี้เข้ามาปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมองของเราทำให้เรารู้สึกสบายๆผ่อนคลาย
โอ้โห
ในระหว่างวันเราก็จะแบบไม่ไม่หิว ในระหว่างวันไม่ทานอะไรจุบจิบ
อืม คือมันช่วยในเรื่องของสุขภาพจิตเราด้วยนะก็คือว่าพอเราไม่เครียดอย่างเงี้ยโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่มีเราก็สุขภาพแข็งแรงแล้วเราก็ไม่ต้องไปกินด้วย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็เราก็ไม่อยากจะทานเลย คือ คือเวลาทานไปแล้วเนี่ยนะคะพอ
ค่ะ
พอทานอาหาร พอหิวก็จะทานอาหารตามปกติแต่ว่าจะทำให้อิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนาน
อืม อ
ฉะนั้นก็จะช่วยืทำให้เราตัดความอยากของเราในระหว่างวันไปได้
ม
ก็จะไม่ไปทานอะไรจุบจิบจุบจิบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้ตามปกตินะคะแล้วก็มีกลไกในที่สำคัญก็คือในเรื่องของการบล็อกแบบ
ค่ะ
all in one ก็คือแป้งน้ำตาลและไขมันที่มีอยู่ในมื้ออาหารของเรานะคะ
อืม ค่ะ
ตัว Caloblock Plus จะเข้าไปช่วยบล็อกนะคะ พวกส่วนเกินนะคะออกไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมื้ออาหาร ฉะนั้นไขมัน้
โอ
แป้งน้ำตาลและไขมันนั่นก็เป็นต้นเหตุของความอ้วนนะคะ ถ้าเกิดเรารับประทานอะไรเข้าไปมากๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราเราไม่ระบบร่างกายเราไม่ได้เผาผลาญหรือเราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ มันก็จะไปสะสมอยู่ใน
ค่ะ อืม
ที่ต่างๆของร่างกายของเรา ฉะนั้นอย่างน้อยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับว่าในมื้ออาหารของเราที่เราทานเข้าไป เขาจะเข้าไปช่วยบล็อกสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อย่างน้อยก็เอาไอ้ส่วนเกินเนี่ยออกไปไม่มาสะสมใหม่ในร่างกายของเรา
อืมคือเราก็ทานปกติแต่ไม่ใช่ทานแบบโอเวอร์แบบว่าหนักนะก็คือทานปกติแต่ว่ามันจะบล็อกเอาไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทานปกติ ใช่ใช่ ทานปกติ อย่างน้อยก็ขับออกไปค่ะ
อ่าโอ้อันนี้โอเคนะ
ค่ะ นะคะก็เป็นก็คือสองกลไกนี้ก็ช่วย
สกลไกค่ะ
ในเรื่องของการแบบว่าไม่ไม่ให้มีไขมันเก่าไม่ให้มีไขมันใหม่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็มีการนำไขมันนะคะเป็นอีกกลไกหนึ่งซึ่งนำไขมันเก่าที่สะสมในร่างกายของเราไปเผาผลาญเป็นรูปแบบของพลังงาน
ค่ะ อ๋อ
นะคะเป็นการดึงเอาไขมันที่สะสมอยู่เอาไปใช้
ค่ะ ไอ้ที่เราอดออมมานานไอ้พวกต้นแขนต้นขาสะโพกพุงต่างๆเราเอามันออกไป
ที่เราสะสมไว้ทั้งหลายแหล่ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะก็จะเขาจะดึงเอาไขมันเก่าๆออกมาใช้เป็นรูปแบบของพลังงานนะคะก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่สำคัญนะคะแล้วก็ยังมีกลไกที่เรียกว่า
ค่ะ
brain booster ซึ่งรับรองค่ะว่าไม่มีในผลิตภัณฑ์อื่นแน่นอน
อืม เฮ้ยมันแบบว่ามันแปลกใหม่มากเลยตัวนี้เป็นยังไงคะพี่แหม่ม
<laughs> คือคุณหมอเนี่ยเขาจะแก้ไขที่ปัญหาที่ต้นเหตุของของปัญหาของของความอ้วนต่างๆนะคะ
ค่ะ
Brain Booster นี่ก็คือสารสกัดที่มีอยู่ใน Caloblock Plus เนี่ยนะคะเขาทำงานร่วมกันแล้วจะเข้าไปสร้างออกซิเจนในสมอง จะทำให้เรารู้สึกในเรื่องของความจำเราเราดีขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นทำงานได้ตามปกติไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกวิววิวเพราะว่าบางคนทานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของลดน้ำหนักเนี่ยจะแบบว่าจะหิวหรือหงุดหงิดหรือวิวใจสั่นอะไรตัวนี้จะไม่มีเลยค่ะและสามารถทำให้เราทำงานได้ตามปกติรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าในการทำงานนะคะก็สามารถทำงานพี่แหม่มเองก็พอทานไปแล้วพี่แหม่มทำทำงานได้ตามปกติแล้วก็สามารถและจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีส่วนช่วยทำให้ความจำของเราได้ดีขึ้นประมาณถึง
ค่ะ อื ม มีนะใจสั่น ค่ะ โอ้โห
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของเขาเรียกว่าควบคุมน้ำตาลในเลือดถ้าเกิดน้ำตาลเราตกเนี่ยนะคะบางทีเราก็จะอยากอะไรหวานๆเหมือนกันใช่ไหมคะเคยได้ยินใช่ไหมคะน้ำตาลตกอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราไปปรับสมดุลในเรื่องของน้ำตาลในเลือดให้กับเราด้วยนะคะก็จะมีตัวโครเมียมนะคะที่เข้าไปช่วยนะคะเพราะจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆแล้วก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็ยังมีอีกกลไกมากมายเรื่องการดีท็อกซ์นะคะการ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อืม ดีท็อกได้ด้วยเหรอ
เพราะว่า ถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักแต่เรามีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ไม่ถ่ายตามเวลาบางคนบางทีเป็นอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นอาทิตย์เลยก็แบบไม่ถ่ายเลยใช่ไหม
อยู่ได้ยังไงคะพี่แหม่มเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
<laughs> ก็ไม่ได้ ก็นั่นน่ะสิคะบางคนก็จะมีปัญหาก็ตัวนี้ก็จะเข้าไปช่วยทำให้รู้เออเราขับถ่ายได้ตามปกตินะคะแต่ไม่ใช่แบบปวดมวนอะไรไม่มีนะคะจะขับถ่ายตามปกติเพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของไฟเบอร์อะไรต่างๆที่ช่วยนะคะแล้วก็ขจัดสารพิษที่มีสะสมในร่างกายของเรานะคะจะถูกขับออกไปด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอีกกลไกอีกมากมายทั้งหมดแปดกลไกก็จะทำให้สัดส่วนของเราในกระชับลงนะคะพอทานไปสักระยะหนึ่งจะรู้สึกว่าเราแต่งตัวสบายขึ้นเพราะว่าไอ้ไขมันเก่ามันถูกเผาผลาญออกไปถูกดึงออกไปใช้ใช่ไหมคะเราก็ดึงบล็อกไขมันใหม่ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายแล้วก็เอาไขมันเก่าเนี่ยออกไปใช้เป็นรูปแบบของพลังงานด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เป็นกลไกตามตามธรรมชาติที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่สังเกตนะพี่แหม่มขออนุญาตจะบอกว่าไม่เหมือนคนที่ลดน้ำหนักอ่ะคือผิวแบบกระจ่างใสและเปล่งปลั่งมากไม่โทรมตาไม่ห้อยไม่โหลอ่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเรารู้สึกสบายๆไม่เราผ่อนคลายเราไม่เครียดนะคะบางคนบางคนลดน้ำหนักจะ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 เครียดเพราะว่าจะทานอะไรก็ไม่ได้จะหงุดหงิดใช่ไหมคะแล้วทำให้เรานอนหลับไม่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 ดีอะไรเงี้ยตัวนี้จะทำให้เราผ่อนคลายเราก็นอนหลับสบายด้วยค่ะจะไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้สิบสามสิบสี่โลที่มันหายไปมันจะกลับมาไหมคะมันจะมีโยโย่มีผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรไหม
ค่ะ พี่แหม่มหยุดใช้ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะพี่แหม่มก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะใช้
สองปีแล้วเหรอ
Caloblock Plus มาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วตอนที่อุบัติเหตุใช่ไหมคะหลังจากอุบัติเหตุก็ใช้แล้วพอพอน้ำหนักลดลงแล้วก็หยุดใช้ตามไม่ได้ใช้อีกเลยก็
ค่ะ อืม
พอเห็นว่าตัวเองใช้แล้วได้ผลก็เลยขอคุณหมอบอกว่าขอเป็นผู้จัดจำหน่ายได้ไหมไปซื้อลิขสิทธิ์คุณหมอให้คุณหมอผลิตให้แล้วก็เอามาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปเพราะว่าหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยนะคะก็อยากจะลดน้ำหนักซึ่งหาอาจจะหาวิธีสารพัดวิธีแล้ว
ว้าว ค่ะ อืม
นะคะมาแต่ก็อาจจะไม่เจอวิธีที่ที่ถูกต้องนะคะที่เหมาะสมพี่แหม่มก็เลยอยากจะเอาตัวนี้ออกมาช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัว
ค่ะ โอ้โห
ค่ะ
ถือว่าได้บุญด้วยนะ นอกจากจะทำให้คนอื่นเขาสมหวังให้แบบเขาสวยสมใจแล้ว
ค่ะ
ถามพี่แหม่มนิดนึงในเรื่องของแบบทำไมถึงมั่นใจกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหลือเกินเขาว่าแบบว่ามันปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนทำไมถึงแบบเททั้งใจให้แบบนี้
อืม เพราะว่าใช้เองไงคะเพราะใช้เองแล้วเราใช้แล้วได้ผลและที่ผ่านมาสองปีเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็ทำงานได้ตามปกติด้วยนะคะและที่สำคัญคือน้ำหนักเราไม่ได้กลับมาแบบว่ามากมายนอกจากบางทีจริงๆแล้วมันอยู่ที่ปากของเราถ้าเราหยุดผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยถ้าเรายังไม่หยุดปากน้ำหนักมันก็ขึ้นทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าออกหลังจากที่หยุดแล้วก็ออกกำลังกายบ้างนะคะเพื่อสร้างกล้ามเนื้อที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญให้เราดีให้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็เราก็พยายามควบคุมอาหารของเราเองเลยก็สามารถที่จะ
ค่ะ อยู่ที่ปากนะ เออ ใช่ อืม
สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ไม่โยโย่ด้วยเพราะว่าปลอดภัยเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะและที่สำคัญก็คือคือพี่แหม่มเองใช้ได้ผลแล้วก็คิดว่าคนอื่นที่มีปัญหาแบบเดียวกันก็น่าต้องใช้ได้ผลด้วยแล้วเราไม่มีปัญหาอะไรก็เลยมีความรู้สึกเรามั่นใจกับผลิตภัณฑ์ที่สำคัญก็คือเราเป็นผู้ใช้เองไงคะแล้วเราใช้เราได้ผลแล้วก็เลยรู้สึกเอออย่างน้อยเราก็อยากจะบอกต่อแล้วก็หลายๆคนที่นำผลิตภัณฑ์ไปใช้แล้วเขาได้ผลเราก็ดีใจกับเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็มีอีกมากมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือกระทรวงวิทย์รับรองแล้วนะคะแล้วก็มีอย.เรียบร้อยแล้วรับรองค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้ปลอดภัยนะคะค่ะมั่นใจได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ มั่นใจได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจได้เลยแล้วก็ไม่โยโย่ด้วย
พี่แหม่ม confirm
ค่ะ confirm ค่ะ
confirm แบบนี้ด้วยนะ ต้องถามพี่แหม่มก่อนว่าวิธีการทานเนี่ยทานยังไง
<laughs> ค่ะ
เอาแบบว่าให้ได้ผลลัพธ์แบบเห็นได้ชัดเจนเหมือนพี่แหม่มเลยนะ
ถ้าเป็นแบบว่าต้องการลดอย่างเร่งด่วนอย่างพี่แหม่มใช้ในช่วงแรกๆก็คือสองวันละสองเม็ดนะคะ
อืม
เเช้าเลยนะคะคือตื่นมาแล้วเราทานเลยนะก่อนอาหารเช้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะเขาเข้าไปทำหน้าที่เตรียมอะไรให้เราเรียบร้อยบล็อกอะไร
ค่ะ บล็อกเบิร์ดอะไรให้เรียบร้อย
ใช่นะคะและหลังจากนั้นเราก็ทานอาหารตามปกติแล้วก็จะอีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณสักช่วงประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ โมงเย็นนะคะก่อนจะรับประทานอาหารเย็นนั่นเองนะคะแล้วก็ทานเข้าไปืแล้วก็คือวันละสองวันละสองเม็ดเช้าหนึ่งนะคะแล้วก็จนช่วงบ่ายๆนะคะก่อนอาหารเย็นอีกหนึ่งหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทานอาหารเช้าเนี่ยนะคะบางคนอาจจะบอกเออบางทีอาหารเช้าก็ไม่ได้ทาน
ค่ะ อ ม ค่ะ มื้อเที่ยงไปเลย
มาก่อนมื้อเที่ยงก็ได้นะคะสักประมาณสักสิบเอ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ยนะคะก่อนมื้อเที่ยงแล้วก็ทานแล้วก็อีกทีก็ก่อนอาหารเย็น
ค่ะ อืม แค่วันละสองเม็ด
ก็วันละสองเม็ดเท่านั้นเองค่ะ
ก็คือก่อนอาหารมื้อที่คุณทาน ถ้าเกิดคุณทานเช้าคุณก็ทานก่อนอาหารเช้าถ้าคุณทานเที่ยงคุณก็ไปทานตอนเที่ยงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะ โอ้โหเจ็ดสิบอะเหลือห้าสิบหกอะ
โอ้โห happy แล้วแต่พี่แหม่มจะใช้เวลานิดนึงเพราะว่าพี่แหม่มอายุเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็ค่อยๆลงนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็ทำให้เราไม่ให้เราทรุดโทรมด้วยนะคะเพราะน้ำหนักค่อยๆลงไปอะไรเงี้ยก็คือภายในสามเดือนพี่แหม่มลงไปถึงสิบสี่กิโล
อืม ค่ะ โอ
นะคะพี่แหม่มก็
้
พอใจกับน้ำหนักตัวตอนนี้แล้วโอเค happy
ค่ะ อย่างนี้เนี่ยตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยค่ะคาโลบ็อกใช่ไหม
คาร์บอพลัสเนี่ย
อ่าคาโลบ็อกเอ่อคาโลบ็อกพลัสเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับใครบ้างอย่างอ้วนเนี่ยมันอ้วนหลายหลายเหตุนะคะพี่แหม่มอ้วนคุณแม่หลังคลอดน้องอ้วนอายุเยอะขึ้นอ้วนเพราะว่าวัยรุ่นกินเยอะอ้วนอกหักอุ้ยเยอะหมดเลยอะ
ค่ะ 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 จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณแม่หลังคลอดเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้ให้ทานหลังจากที่หย่านมลูกใช่ลูกหย่านมเรียบืร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ หย่านมอ ม
แต่ในช่วงที่ให้นมลูกก็ยังไม่อยากให้รับประทานนอกจากลูกหย่านมเรียบร้อยแล้วรับประทานได้เลยได้ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะหรือวัยรุ่นก็คือต้องประมาณสักสิบแปดปีไปแล้วนะคะที่ร่างกายเราหยุดการเจริญเติบโตไปแล้วอย่างนี้แนะนำนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนทานได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะแหมวันนี้ให้เกียรติกับทางรายการ Happy Now ของเราแล้วเนี่ยพี่แหม่มมีแบบว่าของขวัญพิเศษอะไรมอบให้แฟนๆรายการบ้างไหมคะ
เออค่ะมาทั้งทีนะคะก็วันนี้มีคอร์สพิเศษเลยนะคะลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับสี่สิบสายแรกเท่านั้นนะคะลดสูงสุดถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยละค่ะกล่องหนึ่งนะคะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทโอ้โหถูกมากๆค่ะ
โอ้โห ค่ะใครสนใจนี่สามารถติดต่อมาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด สาม สาม นะคะ ศูนย์ สอง แปด สาม สอง ศูนย์ แปด สาม สาม ลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยแล้วก็ล้วงลึกถึงเคล็ดลับของดาราสาวของเราใครที่อยากจะหุ่นสวยหุ่นดีแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีแบบนี้นะคะก็มีสิทธิพิเศษมามอบให้ค่ะใครที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ
สนับสนุนโดย Caloblock Plus แปด กลไกเพื่อหุ่นสวยของคุณแหม่มจินตรา